Extremo เข้ามาใหม่นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะดูเบาะข้างในอย่างสะอาดเลยพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ cruise control นะครับหน้าจอ navi แอร์ auto แบบ dual zone นะครับนะมี wireless charge ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาสุดประหยัดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้คือ Extremo เข้ามาใหม่นะครับถ้าใครพลาดคันที่แล้วนะครับเราขายราคาเท่าเดิมแต่คันนี้รถปีเดียวกันสีเดียวกันไมล์น้อยกว่านะครับเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Extremo รถบ้านสวยๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับก็อยู่ที่บริษัทออโต้เลยนะวันนี้ผมมีรถบ้านเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่ เป็นสาวกรถบ้านแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะจริงๆรถรุ่นนี้เราเคยเอามาละคันหนึ่งคันนั้นมาสามวันขายเลยนะครับเราก็เลยจัดมาให้อีกนะคันนี้จะเป็นรุ่นอะไรฝากกด subscribe นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่มาชมเลยนี่คันนี้ นะครับคันนี้ไปซื้อมาเองเลยนะ นะครับคันนี้คือ Toyota Camry นะครับปี สองพันสิบห้า นะเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวปีสิบห้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน นะเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลนะครับไมล์อยู่ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงแสนหมื่นอ่ะแสนหกพัน นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟังไม่ผิดนะห้าเจ็ดเก้านะครับ Toyota Camry Extremo สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า รถบ้านแท้ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะผมบอกเลยว่าขาวๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับอยู่ไม่ทนอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ Extremo ตัวนี้ก็เป็นก่อน Minor Change นะครับระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม แอล อี ดี แบบ bi-beam นะครับและเอกลักษณ์โดดเด่นของ Extremo คือนี่ นะชุดแต่งสเกิร์ตชิ้นนี้นะแล้วก็โทนสี นะที่เป็นสีตัว เทาๆแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครอบมาทุกอย่างเลยคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวคิ้วแต่งกับกระจังด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย นะครับรวมถึงกระจังด้านบนตรงนี้ด้วยเป็นสีโทนเดียวกัน นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Extremo นะครับด้านหน้าฝังเซ็นเซอร์มาให้สองจุดด้านหลังเซ็นเซอร์สี่จุด นะครับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากห้าเจ็ดเก้าซื้อเงินสดก็จบไปห้าเจ็ดเก้าขอค่าโอน ห้าพัน นะจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ อ่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับรายได้ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวจบนะครับถ้ารายได้ไม่ถึงก็สามารถกู้ร่วมรายได้ได้นะครับนะคันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะรถสวยมากนะครับ ดูกันชนแน่สนิทเลย นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ ไม่ได้เก็บงานสักชิ้นเดียว นะรถเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไปซื้อกับตัวลูกค้ามาเองขับกลับมาเองนะครับเพราะฉะนั้น confirm เลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่น นะครับ two-tone นะครับข้างในเป็นสีดำด้านนะครับด้านหน้าปัดเงาแบบนี้นะครับเป็นห้ารูนะครับยางก็ปี สองพันยี่ ยี่สิบสาม นะครับยางใหม่ปี ยี่สิบสาม นะช่วงล่างดีมากคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ W นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับที่เป็นตัว ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะก็จะมี แปด หัวฉีด นะครับหนึ่งลูกสูบมี สอง หัวฉีดนะครับมันจะจ่ายน้ำมันแบบจางๆ แล้วมันประหยัดน้ำมันมากนะครับ นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ตามสไตล์ Camry นะครับมี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับแจ้งเตือนกันชนด้านข้างนะกุญแจ smart keyless สองดอกนะครับ ดูสีนะเดิมมากสวยมาก นะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิง นะ ดูแลรถดีมากข้างในเนี่ยสะอาดหอมนะไม่มีฉีกขาดเลยนะตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับด้านหลังของ Extremo นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ไฟ เลนไฟ Camry ต้องดูดีๆนะมันมีมันมีสามแบบนะตัวนี้เป็น Extremo เลนข้างในมันจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นไฮบริดข้างในจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีแดง นะครับนะแล้วก็เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุด นะครับแล้วก็มี ducktail นะเขาเรียกสปอยเลอร์เล็กๆเป็นแบบว่าแปะเข้าไปตรงนี้ไม่ได้เจาะนะครับแปะใส่ สาม เอ็ม แล้วแปะนะโลโก้ สองจุดศูนย์ ตัว G อยู่ครบโลโก้ ดี โฟร์ เอส Extremo อยู่ครบ นะคันนี้คือรถ standard เดิมโรงงานนะครับห้องเก็บสัมภาระของ Extremo ก็กว้างนะครับคันนี้มีถาดยางมาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ นะสมบูรณ์มากๆนะข้างในกว้างสะอาดสวย นะครับโครงสร้าง เดล Extremo นะโครงสร้างเดิมเดิมหมดเป็นอาร์ค นะครับ สวยใสสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะอันนี้เราการันตีเลยนะครับรถบ้านแท้ซื้อเงินสดไม่มีแบบตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะเดี๋ยวไปดูข้างในตัว Extremo นะกล้องหลังกล้องถอยมีให้ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยมีให้หมด นะครับ นะภายในเนี่ย ดูนะเดิมตั้งแต่พรมเลยนะนี่พรมออกห้างนะพรมแบบนี้ ปักโลโก้โตโยต้ามาเลยอันนี้คือพรมแท้ออกห้างเลย นะครับภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับตัวเบาะ นะครับต้องบอกว่าสะอาดไม่ฉีกขาดอันนี้คือหนังแท้เดิมจากศูนย์เลยนะ ที่เท้าแขนมีให้เรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำนะตรงนี้ก็สวยๆเดิมๆนะเปิดได้เหมือนเดิมนะสำหรับ Extremo นะครับนะม่านหลังไฟฟ้ามีให้ม่านข้างนิรภัยก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมีสองฝั่งเลยซ้ายขวากระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลนะครับกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ยมาดูเลขไมล์ดิรถผมบอกแล้วว่าผมซื้อเข้ามาผมยังขับมายังตกใจเลยโอ้โหรถขับดีมาก นะขับดีมาก นะครับนะดูหน้าจอทุกอย่างเดิมหมดนะครับแม้แต่ตรงกลางนะเป็นจอ Toyota นะครับเป็นตัว Navi เนี่ยมันเป็นตัว Navi นะครับมันจะเป็นจอเดียวกับที่อยู่ใน Camry สองจุดห้านะครับมี Navi มีกล้อง มีกล้องให้เรียบร้อยกล้องถอยหลังภาพชัดเจน นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นออโต้นะครับอัตโนมัตินะครับแบบ dual zone นะครับ ฝั่งนี้ยี่สิบสี่ฝั่งนี้ยี่สิบสามแล้วกันฝั่งผมยี่สิบห้านะครับมันจะแยกแยกระหว่างนี้กับแยกระหว่างนี้ นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดม่านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะ อันนี้ที่วางแก้วน้ำ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได แต่โทนสีตัวนี้จะเหมือนตัวกระจังด้านหน้าเห็นไหมครับ นะ มันเป็นโทนสีเอกลักษณ์ Extremo เกียร์จะมีเกียร์ D แล้วก็มีเกียร์สปอร์ต นะครับ ปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะ ปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ นะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากปรับ manual ตรงนี้ก็ ใช้ระบบ Paddle Shift ได้ใน Extremo มีให้ครบเลยนะ พวงมาลัย Full Multi Function นะครับ ซ้ายขวาเลยดูนะ ไม่มีถลอกเลยนะ ใหม่กริบ ล็อกความเร็วมีให้ Cruise Control นะครับ ระบบเกียร์ Paddle Shift มีให้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะ คันนี้มี traction control blind spot parking sensor cruise control paddle shift นะครับ รถสวยๆ ใหม่ๆ แล้วก็มี wireless charge ตามสไตล์ Camry นะคอนโซล Extremo เนี่ยจะเป็นสีดำตรงนี้นะ นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นมันจะเป็นสีเบจนะ จะเป็นสีเทาๆเบจๆนะครับ คันนี้ก็ ตัวประกันรถยนต์ยังเหลือ ถึงเดือนมีนาปีนี้นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดรถมานะครับ คันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้ยกเลิกนะครับ ถ้าใครซื้อเงินสดก็มีตัวประกันรถยนต์ให้เลย นะครับ รถสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ จะได้ตัดสินใจกันได้เลยว่า พร้อมหรือยังนะครับ เอาไปได้เลยไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้พร้อมมาก นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo ปีสิบห้า นะครับ ปีสิบห้า นี่ดูเป็นไง นะครับ เปิดมาจะเห็นได้เลยดูด้านบน สติกเกอร์ รถไม่เคยทำสี และฝากระโปรงแท้นะครับ เม็ดอาร์ค นะครับเลบงเลเบลทุกอย่างติดมาครบ นะครับ นะ นะ หัวน็อตนะครับ มีขยับบ้างนิดหน่อยนะ ตามการใช้งานนะรถปี สิบห้า นะครับ ก็ เจ็ด ปีเข้าปีที่ แปด แต่ว่าโครงสร้างตัวรถสวยๆ นะครับ นะนี่ คานเดิมดูข้างล่างมันยังไม่มีสนิมเลยรถใหม่มากนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฝามันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ดูหัวโช้คฝั่งนี้นะครับรถเดิมมากแล้วคันนี้ก็มีค้ำโช้คมาให้ ค้ำโช้คเป็น performance damper นะครับรถสวยจริงๆ ยอมรับเลยนะครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่า ขับได้ทุกเพศทุกวัย ผู้สูงอายุขับได้วัยรุ่นขับได้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด เพราะว่าตัวรถมันมีความหล่อลงตัวและความสวยงามในตัวมันเองอยู่แล้ว และคันนี้ราคาสุดประหยัด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้รอท่านอยู่แน่นอนของร้อนๆมาเร็วไปเร็วนะครับสำหรับวันนี้ผมเนทออโต้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ